รู้ไหมครับว่า Custom Actions เป็นตัวเปลี่ยนเกมการตลาดที่หลายคนยังไม่รู้จัก มันไม่ใช่แค่ฟีเจอร์ธรรมดา แต่เป็นกลยุทธ์ที่จับพฤติกรรมผู้ใช้เพื่อปรับเทคนิคให้ตรงใจในทันที เมื่อผู้ใช้คลิกเมนูหรือนั่งอ่านคอนเทนต์นานๆ ป๊อปอัพพร้อมส่วนลดสุดพิเศษอาจโผล่มาเรียกความสนใจได้เสมอ การปรับคำอย่าง buy now ให้เป็น get your 20% off today ก็ยังช่วยเพิ่มโอกาสให้คนตัดสินใจซื้อได้ไม่น้อยกว่า 68%เลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ Custom Actions ยังเป็นเพื่อนคู่ใจของแชทบอทที่สามารถตอบโต้ตามพฤติกรรมได้แบบ Real Time ลดขั้นตอนซับซ้อน และเพิ่มเงื่อนไขสุดพิเศษ ที่ทำให้การซื้อขายสำเร็จแบบไม่ต้องรีรอ และที่สำคัญที่สุด เราสามารถรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์เพื่อปรับแผนการตลาดไปเรื่อยๆ ยกระดับ Conversion แถมลดต้นทุนให้เบาลงในระยะยาว ถ้าคุณจริงจังกับ AI ต้องรู้จัก Custom Actions ครับ และถ้าอยากใช้ AI ทำคลิปสั้นปั้นช่องแบบนี้ ดูวิธีที่ไบของผมได้เลยนะครับ